แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ 3 โล50 บาท
สถานีรถไฟอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับยามเช้าๆ
3 โล 50 บาทนะคะมาโบกมือเรียกกันได้เลยนะคะแก้วมังกร3 โล 50 บาท
นี่คือด้านหน้าสถานีนะครับ
มากันแล้วนะคะแก้วมังกร3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้3โล50บาท
สำหรับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 17 เดือน
จะซื้อไว้กินมาซื้อหากันได้เลยนะคะแก้วมังกร3 โล 50บาท
กุมภาพันธ์ พุทธศักราช
3โล50บาทนะคะแก้วมังกรหวานๆมากันแล้วนะพี่นะ3โลให้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานๆนะคะมาซื้อกันได้3โล50บาท3โล50บาทนะคะมาซื้อหากันได้เลย สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานๆมากันแล้วนะคะ3โล50บาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะจะซื้อแก้วมังกรมาซื้อกันได้3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล50บาท3โล50บาทนะคะมาซื้อกันได้เลยแก้วมังกรหวานๆ แก้วมังกร3โล50บาท3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล50บาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้เลย แก้วมังกรหวานๆมาซื้อกันได้3โล50บาท ขายลังเลกันแล้วนะพี่นะไม่ซื้อไม่นะคะมาซื้อไว้กินไว้ทานกันได้ สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อกันได้เลย สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ อยู่นะคะจะซื้อแก้วไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานเจี๊ยบเลยนะคะ3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้เลยนะคะ3โล50บาท มาซื้อหากันได้เลยนะคะแก้วมังกรหวานเจี๊ยบเลยนะพี่นะ3โล50บาท
ก็จะเป็นคนต่างด้าวคนไทยได้หมดนะแล้วก็
มาซื้อหากันได้เลยแก้วมังกรหวานๆนะคะ 3โล 50 บาท
ท่านที่ไม่มีบัตรใดๆก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้
สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้
ก็ขอให้ท่านไปวอล์กอินได้ที่ โรงพยาบาลนะครับ 2 วันก็คือวันนี้
แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3 โล 50 บาท
แล้วก็วันพรุ่งนี้นะก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย
3โล 50บาท เราขาย3โล50บาทนะพี่มาซื้อกันได้เลยแก้วมังกร3โล50บาท แก้ว3โล50บาทมากันแล้วนะคะมังกรไว้กิน3โล50บาท แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรรีบมาเลยนะพี่นะเราขายเลกันแล้วนะคะ3โล50บาท ไม่ซื้อไม่หาน่าเสียดายนะพี่นะ3โล50บาทมาซื้อไว้กินได้ สนใจซื้อแก้วมังกร 3 โล 50 บาท
เราจะไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ความปลอดภัยมันอยู่ที่
มาซื้อกันได้เลยนะคะแก้วมังกร 3โล 50 บาท
ตัวของท่าน นะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเผลอสักพักนะครับตรงนั้นนะครับอันตรายนะครับอาจจะ
จะซื้อไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานหวานมากันแล้วนะคะ 3โล 50 บาท
ชำรุดอาจจะไม่อาจความต้องจำเป็นก็ได้ นะก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
สนใจซื้อแก้วมังกร 3โล 50บาท
แล้วก็จุดอื่นๆ ท่านต้องการ
มาซื้อมาหากันได้3โล50บาท แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล50บาท สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วหวานหวานมากันแล้วนะคะ3โล50บาท สนใจจะซื้อแก้วมังกร3โล50 บาท
แล้วก็จะมีภูมิปัญญา
มาซื้อไว้กินกันได้
ภูมิปัญญาชาวบ้านก็มี นำน้ำส้มสายชู
แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล 50 บาท
น้ำตาลทรายหรือว่าสบู่
สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ 3โล50บาท
นะเพราะว่าสบู่นั้นมันเป็นกรด น้ำส้มสายชู
ยังลังเลอยู่นะคะ จะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะ3โล50บาท สนใจซื้อแก้วมังกรเลยแล้วนะพี่นะ3โล5จะซื้อมากันแล้วนะคะ3โล50บาทไปกันแล้วนะคะ3โล50บาท3โล50บาทนะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมา